อัสสลามุอะลัยกุมครับ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกท่านนะครับท่านกำลังรับชมอยู่ในช่องของอบิฮุสอุมีนานะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับเรา ได้ เกาะติดนะครับการ เปลี่ยน จากโรงเรียนปอเนาะนะครับ สู่โรงพยาบาลสนามนะครับณโรงเรียนศาสนบำรุงนะครับ ซึ่งได้มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับในบ้านเรานะครับมาร่วมกัน เปิดโรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2564 นะครับ พร้อมด้วย มีการ บริจาคนะครับเป็นข้าวสารและก็น้ำดื่มนะครับจากนั้นนะครับก็จะ ให้ ชาวบ้านและก็อสมนะครับร่วมกัน ทำความสะอาดลานกิจกรรมนะครับเพื่อ เตรียมพร้อมและก็รองรับนะครับการ รับผู้ป่วยนะครับ และก็ผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับ ได้มากักตัวที่นี่นะครับซึ่ง โรงเรียนศาสนาบำรุงนะครับ จะได้รองรับ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเฉพาะ สุภาพสตรีและเด็กเท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ 1 เดือนนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสถานการณ์ บ้านเราจะ ดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะได้มาพูดคุยกับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะนะครับนายแพทย์ สุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะครับ ในฐานะที่เป็นแม่ทัพใหญ่ ในการ จัดการปัญหาโรคระบาด covid-19 นะครับ ซึ่งในจะนะเองนะครับก็มีหลายๆคลัสเตอร์ด้วยกันที่ กำลังระบาดกันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามา รับฟังท่านนะครับในการพูดถึงที่มาที่ไปนะครับว่า โรงเรียนศาสนบำรุงเนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็น โรงพยาบาลสนามได้อย่างไรนะครับแล้วก็ มี อะไรจะฝากไปยังพี่น้องชาวจะนะบ้างนะครับเดี๋ยวเรามา รับฟังท่านพร้อมๆกันนะครับ
โอเคครับเป็นโอกาสอันดีนะครับของผมนะครับที่วันนี้ได้เจอ ผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาลจะนะนะครับ คุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะครับ วันนี้ก็ขอ สอบถามสักนิดนึงนะครับว่าที่มาที่ไปของ โรงพยาบาลสนาม ณโรงเรียนศาสนบำรุงครับมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงไปตรงมาโรงพยาบาลตอนนี้นอนอยู่ 140 คนโควิดนะครับ ก็ไม่รู้จะให้ผู้ป่วยนอนที่ไหนละเพราะว่าผู้ป่วยก็ตกค้างอยู่ในชุมชนหลายเป็นร้อยคนนะครับ แล้วก็
สถานการณ์ตอนนี้ในจะนะนะครับก็ยังถือว่า
มีผู้ป่วย
ใช้คำว่าวิกฤตได้ไหมครับคุณหมอ
วิกฤตครับ 464 คนผู้ป่วยที่ผ่านมาทั้งหมดก็ถือว่าเยอะ
ครับผมครับผม
อันนี้เราปัญหาใหญ่ก็คือไม่มีที่นอน พอตรวจเจอเป็นโควิดก็นอนที่บ้านก็ไม่สบายใจทั้งตัวผู้ป่วยแล้วก็ตัวญาติเนาะ
ครับ
งั้นก็ต้องหาที่นอนให้
ครับผม
อันนี้ก็พยายามหาหลาย ๆ ที่ครับศาสนบำรุงก็เป็นที่หนึ่งที่บาบอฮุสนีบาบอกะหลีมก็ต่างก็ ยินดีนะที่ จะช่วยกันที่จะดูแลสังคม ช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์ไม่มีที่นอนของผู้ป่วย ก็เลยเป็นที่มาของการเปิดโรงเรียนศาสนบำรุงเป็นโรงพยาบาลสนามครับ
ณตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลสนามในอำเภอจะนะนี่มีกี่แห่งนะครับคุณหมอ
ที่จริง ๆ ก็น่าจะมีแค่2แห่ง ก็คือที่จะนะวิทยากับที่นี่
อืมครับผมครับ
ส่วนมี2ที่เป็นที่เล็กๆ ไม่เล็กนะก็คือมีที่ตาดิกาโคกเคสซึ่งตรงนั้นก็จะรับเฉพาะคนในหมู่6กับหมู่4ก็จะไม่รับทั้งอำเภอ
ครับ
แต่ถ้ารับทั้งอำเภอก็จะเป็นที่นี่ศาสนบำรุงแล้วก็จะนะวิทยาครับ
ครับผม ในฐานะผมก็เป็นผู้ปกครองคนหนึ่งนะครับที่มีลูกเรียนอยู่ที่นี่นะครับ คุณหมอพอจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองในส่วนของความวิตกกังวลว่าใช้สถานศึกษาของลูกนะครับในการที่จะมาเป็นศูนย์กักตัวเนี่ย สร้างความ มั่นใจให้กับผู้ปกครองอย่างไรได้บ้างครับหลังจากที่เสร็จสิ้นการเป็นโรงพยาบาลสนามที่นี่แล้วนะครับ
ครับ อันนี้ไม่ยากเลยครับ ก็เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลนะครับ เราก็ใช้หลายตึกของโรงพยาบาลเป็นที่กักตัว รักษาผู้ป่วยโควิด เราก็จะทำความสะอาดในมาตรฐานเดียวกัน
อืม
ก็พ่นยาฆ่าเชื้อปัดกวาดเช็ดถูตามขั้นตอน แล้วก็อีกอย่างเชื้อโควิดเองนะถ้าเชื้อมันออกนอกร่างกายมนุษย์นะ มันก็อยู่ได้ไม่เกินชั่ววันหนึ่งไม่เกิน 24 ชั่วโมง ถึงจะอยู่ในเสมหะที่ตกตามพื้นอะไรก็ตามนะ มันก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็จะตายของมันเองอยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะ แต่โอเค เราทำความสะอาดเต็มที่แล้วก็ทิ้งเวลาไว้ ไม่เกินให้มันเกิน 24 ก็อาจจะเป็น 2 วัน นั้นความสะอาดก็จะเต็มร้อยครับ ก็ทำเกรดเดียวกับโรงพยาบาลนี้มั่นใจได้
อืม อยากจะฝากอะไรไปถึงผู้บริหารโรงเรียนที่นี่บ้างครับที่ถือว่า
ครับ ก็ต้องขอบคุณเลยใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลย
มีความเสียสละใช่ไหมครับคุณหมอครับผม
เพราะว่าปัญหาเรื่องที่กักตัวของผู้ติดเชื้อนี่เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุด ถ้าเราตรวจเจอแล้วเราไม่มีที่นอนให้เขา เขาก็ยังอยู่ในหมู่บ้านยังอยู่ในชุมชน การโอกาสที่จะไปติดญาติพี่น้อง ติดผู้คนรอบข้างก็ยังเพิ่ม เพราะฉะนั้นเรื่องโควิดในอำเภอเราก็จะไม่จบ ก็ต้องขอบคุณทาง โรงเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยชุมชนรอบข้างด้วย บาบอฮุสนี ทีมมัสยิด โซลาฮุดดีนอย่างยิ่งนะครับ ที่ช่วยกันทำให้ที่นี่กลายเป็นโรงพยาบาลสนามที่มีความหมายมากนะครับ 200 เตียงครับ 200 คนจะได้มานอนที่นี่ เป็นผู้หญิงและเด็ก อันนี้ก็จะช่วยบรรเทาสถานการณ์โควิด หวังว่าอีก1เดือนครับ ตัวเลขผู้ป่วยโควิดในอำเภอเราจะลดลงเป็นหลักหน่วย 5 คน 3 คน 8 คน แล้วสถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ
สุดท้ายครับคุณหมอนะครับรบกวนสุดท้ายนะครับฝากอะไรไปถึงชาวจะนะบ้างครับในการปฏิบัติตัวหรือว่า ด้วยสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
ชาวจะนะ ก็คงรับทราบนะครับว่าสถานการณ์มันย่ำแย่เนาะ งั้นสิ่งที่อยากให้ปฏิบัติตัวสำคัญก็คืออย่าลืมหน้ากากอนามัย ไปร้านน้ำชาน้อยๆ
ไปร้านน้ำชาน้อยน้อย
แล้วก็เว้นระยะห่างในการนั่ง ถ้าทุกคนใส่หน้ากากล้างมือดี เว้นระยะห่างในการนั่ง คุยกันก็ใส่หน้ากาก โอกาสแพร่กระจายเชื้อโควิดก็น้อยมาก ส่วนคนที่ได้สวอปตรวจจมูกแล้ว ก็ต้องกักตัวเองที่บ้านนะครับ เพราะถึงเราจะเนกาทีฟหรือเราจะผลเป็นลบ แต่ถ้าเราออกไปเดิน บางทีเราอาจจะยังมีเชื้ออยู่ แต่เชื้อยังระยะฟักตัวก็ได้ ก็จะทำให้โรคมันแพร่ งั้นก็อยากให้ช่วยกันทุกคนครับ อีก1เดือนครับ เราช่วยกัน
ครับ ครับ
จะนะเราจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับ
ขอเสริมสักนิดนึงนะครับเนื่องด้วยเพื่อนผมเองเนี่ยเขาได้สวอปแล้วครั้งที่1นะครับเขามีผลเป็นลบนะครับทีนี้เขาสบายใจได้หรือยังว่า
ยังครับ
เขาไม่ติดหรือว่ามีขั้นตอนยังไงต่อไปครับมีครั้งที่2ครั้งที่3 ยังไงต่อครับ
ครับมีครั้งที่2ครับ วันที่7ครับ อีก 7 วันเพราะการสวอปครั้งแรกเป็นลบ
อืมครับผม
อาจจะแปลว่าไม่มีเชื้อ หรืออาจจะแปลว่ามีเชื้อแต่ยังอยู่ในระยะฟักตัวยังตรวจไม่พบก็ได้ วันที่ 7ครับ
ครับ
ถ้าตรวจแล้วไม่เจอค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ว่าไม่มีเชื้อละ
ครับผม
แต่ว่าถ้าตรวจเจอโอเค เราก็จะได้ รักษาในฐานะที่เป็นโควิดต่อไปครับ
ครับ ครับผมขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณครับ
ยินดีมากครับขอบคุณครับ